สวัสดีครับทุกคนมาครับวันนี้พามาดูบอนสีในไหนะครับไหแตกแล้ว <laughs> ข้างใน ไห หัวบอนสีจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จากที่สวยๆในคลิปที่แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาชมและก็ติดตามนะครับ วันนี้จะพามาดูบอนสีผ่านฤดูกาลหน้าหนาวหน้าร้อนแล้วก็เข้าหน้าฝนนะตอนนี้จะเป็นยังไงมาชมกันเลย
Mirror, so
นี่ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผ่านฤดูหนาวมาอากาศเริ่มร้อนบอนสีก็เริ่มออก ใบสีสวยมานิดหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นนี่นะครับ
Honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst.
คือช่วงหน้าหนาวก็จะประมาณ สิบ องศาบวกลบนะครับ มันบอนสีก็จะมุด หัว ใบไม่ค่อยออกนะครับ อันนี้เริ่มเข้าเดือน มีนาคมวันที่ ยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีใบมาให้ชมบ้างนะครับ ก็พากันมาดูยาวๆเลยนะครับ
If you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate.
ต้นมันเบอรี่นะครับ ออกผลแล้วหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งไปนะครับ
But I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I
นี่นะครับสภาพไหที่สวยๆนะครับ ตอนนี้แตกไปแล้วหนึ่งไหนะครับ หมดกันไหละแสนที่เคยตั้งไว้เล่นๆนะครับ พามาชมหัวบอนสีกันนะครับ จะเป็นยังไงมาดูกัน แล้วเดี๋ยวจะย้ายลงกระถางใหม่นะครับ ว่าไปแล้วก็เสียดายไหอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ หัวบอนสีก็จะใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี้จะ ขยายเอาไปปลูกในกระถางใหม่และก็แล้วกันนะครับ จะไม่ผ่าหัวนะครับ เพราะว่าหัวใหญ่ๆเหมือนจะ ใบจะสวยมากนะครับ ถ้าออก ในรอบหน้า
Celebrate, think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay.
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ย้ายลง ในกระถางใหม่กระถางนี้นะครับ ก็ก้นกระถางเราก็ ปิดรูนะครับ ก็รักษาอุณหภูมิก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันไหนในกระถางนี้จะแตกออกมานะครับ นี่ก็จะเป็น บอนสีที่ ผ่านฤดูหนาวมานะครับ มาสู่ช่วงฤดูร้อนสอง ก็อากาศร้อนนะครับ ใบก็สู้ไม่ได้นะครับ กับ อุณหภูมิที่ร้อนอบอ้าว ทะลุ สี่สิบ องศานะครับที่บ้าน
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามาดูบอนสีอีกตามเคยนะครับ ผ่านฤดูร้อนมาแล้ว ตอนนี้เริ่มเข้าฤดูฝนนะครับ บอนสีก็จะเริ่มมีสีสันขึ้นมานะครับ จากหัวที่มุดก็จะเริ่มแตกออกมานะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขยาย แล้วก็ดูแลบำรุงหน่อยนะครับ ถอนหญ้า หญ้ารกมากเลยนะเนี่ย เริ่มเข้าฤดูฝนแล้วก็ขยายบอนสีที่เพาะๆไว้กันได้เลยนะครับ
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better
นี่นะครับ ฝนเริ่มตกในไหก็เริ่ม แตก ใบขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ อันนี้ก็ที่โดนแดดเผานะครับ อยู่ตรงกลางแจ้งนะครับ ก็เริ่มแตกใบสวยๆ สีเข้มขึ้นมาแล้วนะครับ เข้าเดือนพฤษภาคม ฝนเริ่มตกเยอะนะครับ อากาศเริ่มชื้นก็ บอนสีเริ่มมีสีสันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
And I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah.
ช้างเผือกใบบัวก็เริ่มมีสีสันมาก่อนพวกเลยนะครับ ฮกหลงก็เริ่มตามมา แล้วก็ สาวน้อยป่าแป้งกำลังแตก ใบขึ้นมาใหม่ครับ นี่ก็จะเป็นไก่ราชาวดีที่ ซื้อมารอบก่อน นี่ก็จะเป็นฮกหลงนะครับ ที่ใบสวยๆในคลิปที่แล้ว หัวใหญ่มากเลย นี่ก็วัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะ บำรุงแล้วก็ปลูกใหม่นะครับ มาล้างๆซะหน่อย นี่นะครับฮกหลง ในกระถางที่สวยๆในคลิปที่แล้ว ตอนนี้ก็หมดไปและกำลังจะเริ่มกลับมาสวยอีกครั้งในเดือนพฤษภาคม ก็แยกขยายนะครับ บำรุง เตรียมตัวสวยๆอีกรอบหนึ่ง ขออภัยในเสียงบูบี้นะครับ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย คัดจมูกจริงๆนะครับช่วงนี้
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
พญาเสวตนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นอะไร ต้นผีเสื้อเหรอครับ น่าจะใช่นะ นี่เป็นต้นที่ขยายไว้นะครับ ณ ตอนนี้ กระถางนี้ก็จะสวยทุกฤดูนะครับ เพราะว่าเอาไว้ชายคาบ้านโดนแดดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงช่วงเช้านะครับ ไม่ได้เอาไว้กลางแจ้งเหมือนในไหนะครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals.
สวัสดีครับ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จัดมุมบ้านเล็กน้อยนะครับ ขยายบอนสีต่อไป หาเป็นมุมพักผ่อนนะครับ บอนสีก็จะเริ่มสวยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเรื่อยๆเลย นี่นะครับ สีสันเริ่มมาแล้ว ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ พามาดูช่วงเวลาของบอนสีนะครับ จากสวยมากสวยน้อยนี่นะครับ กระถางที่เราย้ายจากไหที่แตกนะครับ ในกระถางนี้ เริ่มออกใบมันแล้ว ก็วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็นานอยู่เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นกระท่อมนะครับ ใบกำลังสวยงามเลย
Brain, all of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way
ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่อยู่กลางแจ้งนะครับ เริ่มฟื้นตัวกลับมาแล้ว สีสันสวยงามมาก โอ้ อันนี้เป็นใบยาวนะครับ ไหก็กำลังตั้งต้นใหม่อยู่นะครับ ยังไม่ฟื้นตัวขึ้นมาเท่าไหร่ ต้องรอเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
Such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
ดอกบัวหลวงเริ่ม ออกดอกแล้ว
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to
นี่ก็จัดมุมนะครับ มุมนั่งพักผ่อนไว้ดื่มชาเขียวนะครับ สร้างคาเฟ่ที่บ้านไปเลย ไม่มีใครมาชิมก็ทำชิวๆนั่งทานเองนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมารีวิวชาเขียวนะครับ มัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นตัวไหนถูกใจบ้างนะครับ คอชาเขียวมัทฉะ แวะมาดูกันได้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นสูตรที่คิดค้นทำเองนะครับ โฮมเมด ลองผงยี่ห้อต่างๆนะครับ โอเค ยี่ห้อนี้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกัน ชาเขียว มัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โฮชิชะ มัทฉะ โฮจิชะ เกนไมชะ นะครับ เดี๋ยวเจอกันหลายรส หลายระดับนะครับ หลายเกรด ก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับ ช่องนี้ก็จะมีเรื่องราวสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งวัยรุ่น วัยทำงานดูได้หมดนะครับ รวมอยู่ในช่องเดียว รีวิวเข้าสวนเรื่องบ้านอะไรต่างๆมากมายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็จะพากงงๆหน่อยนะครับ หายไปนานอยู่เหมือนกัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
I know you told your friend.